Two time
โอ้ไม่ นายกลับมาได้ยังไง ฉันฆ่านายไปแล้ว ฆ่านายไปแล้ว
แกรู้ไหมว่าแกทำอะไรไป รู้ไหมว่าผลที่ตามมามันเป็นยังไง แกรู้ไหมว่าเหตุการณ์ในอดีตของตัวแก มันไม่มีผลต่อแก แกรู้ไหมต้องทำอะไร แกไม่ต้องไปไหน แกรู้ไหมกับทางออกที่จะหนีจากนรกแห่งนี้ ฉันเข้าใจสิ่งที่ฉันทำลงไป ฉันยอมรับกับผลที่ตามมา ฉันเข้าใจผลกรรมที่ฉันได้ทำลงไป ความคิดของฉันจะพัง ความเชื่อที่ได้โตขึ้น ฉันหวังว่านายจะเข้าใจกับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น
ที่พวกเราต้องไม่หันเพื่อหนี
จากฉัน
เพื่อฉันได้
ไปเพราะ
ใจ
เรื่องนี้ ขอโทษ ฉันอยากจะขอโทษ นายคือคนเดียวที่อยู่กับฉันตลอด แต่ฉันไม่เคยอยู่ข้างพวกคุณเลย ขอโทษ ฉันอยากจะขอโทษ ฉันเป็นคนทำให้นายกลายเป็นแบบนี้ ฉันมั่นใจเลยว่านายต้องรู้สึกแย่ ขอโทษ แกอยากจะขอโทษ ฉันรู้สึกเศร้ามากจน ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อจากนี้ ขอโทษ แกอยากจะขอโทษ ฉันต้องรับมันหรือว่าจะปล่อยวาง และแกก็ไม่มีโอกาสที่สองแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมกับสิ่งที่จะขึ้นต่อจากนี้ จับมีดเพื่อยกเข้าหาคุณอีกครั้ง
ถึงเวลาของพวกเราที่มันต้องสิ้น
ไป
จบแล้วครับ เป็นยังไงบ้าง มันอาจจะฟังยากนิดหน่อยนะครับ